สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆราคาเบาๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับกับคันนี้เลยนะครับ Mazda 3 ตัวนี้เป็นรถปี 2009 นะครับราคาเบาๆเพียง 230,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในรุ่นนี้นะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบโคมแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีดำมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ทรงเบาๆนะครับเพียง 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ได้รถใช้งานทรงเบาๆถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยคู่ตัวนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีกันสาดติดตั้งมาให้ถึง4บานนะครับกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทมีมาให้1ดอกนะครับ ด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์ท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบโคมรมดำเป็นหลอดไส้นะครับ ด้านท้ายครับก็มีเซ็นเซอร์ parking มาให้ถึง4จุดเลยนะครับ ไฟท้ายรมดำนะครับโคมรมดำเป็นหลอดไส้นะครับ ภายในของเขานะครับก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังคู่นะครับเป็นเบาะหนังคู่คู่หน้าคู่หลังก็คือเบาะหนังสีดำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ สมบูรณ์ สภาพภายในก็คือยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ แถมรถเป็นรถที่ราคาสบายกระเป๋าครับ ค่างวดก็ส่งสบายหรือว่าจะซื้อสดเพียงแค่ 230,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถเก๋งเกียร์ออโต้ทรงแฮชแบ็ก5ประตู พวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนัง3ก้านนะครับมีมัลติฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจอแสดงผลของเครื่องเล่นและก็ระบบปรับอากาศนะครับ เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวจากโรงงานเล่นเพลง CD MP3 FM AM นะครับ ระบบแอร์เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ ตรงกลางก็มีช่องไว้ให้ใส่สิ่งของช่องวางแก้วน้ำเก๊ะเก็บของขนาดกลางเป็นเก๊ะ2ชั้นนะครับ ตัวนี้เลขไมล์นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 155,977 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ระยะเลขไมล์ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ด้านบนก็สะอาดสะอ้านครับ นี่ครับให้ดูสภาพด้านบน เบาะด้านหลังเป็นเบาะพับแบบ 60-40 นะครับ ใส่ขนสัมภาระได้นะครับ พับเบาะลงมานี่คือกว้างมาก เก็บของได้สบายๆเลยครับ ไปดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวนี้ยังสภาพยังเดิมๆอยู่เดิมบางเลยนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,600 ซีซีนะครับ ใช้ระบบน้ำมันล้วนๆ ไม่เคยดมแก๊สนะครับ นี่มีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับ Mazda 3 1.6 ปี 2009 ราคาเพียง 230,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งสบายๆครับ 4,000 ต้นๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เรียนเชิญเลยครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆมาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากจะชมรถตัวจริงก็เข้ามาหาผมได้เลยครับ ตรงเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาตรงข้ามโรบินสันกำแพงเพชรนะครับ ตรงนี้ก็มีรถสวยๆมีให้ท่านได้เลือกหลายคันนะครับ ทั้งรถกระบะรถเก๋ง ถ้ายังไงก็เข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ